ค่ะอ่ะไปต่อที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีกว่าคุณป๊อป
ครับผม
อุ้ยตอนนี้หน้าตาหน้าแบบเขาเรียก
โอ้โห
หน้าตาสดใสเนาะมีเรื่องให้
เพิ่งไปเห็นภาพล่าสุดโรเบน อโมริมเดินข้ามถนน
เออ
โห
ออร่ามา
ไม่เคยมีออร่าแบบนี้มาเลยปกตินี่หนวดกระดิกได้เครียดเหลือเกิน ช่วงนี้ดูหน้าตาหนุ่มขึ้นทันที
เออนะ
นะครับ ก็หลังจากจบ นัดที่ 9 ของฤดูกาลนะครับ นักเตะปีศาจแดงก็ทยอยติดทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกนะครับ
อืม
ซึ่งโอ้โห เป็นสิ่งที่มันแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะว่าปกติก็ทุกตำแหน่งมันแย่เหมือนกันหมดนะครับ นั่นก็คือคาเซเมโร่ครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเทอุสคุนย่านะครับ ตัวบนได้แต้ม 8.8 แล้วก็คาเซเมโร่ได้ 8.4 เลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ายิงประตูได้นะครับ ก็เป็น 2 ตัวแทนจากปีศาจแดงนะครับ แต่ว่าคนอื่นๆก็มี ทางฝั่งของผู้รักษาประตู สคริปต์ให้มาเป็นเอมี่มาติเนส แต่ที่ผมเห็นคือนิกโป๊ป
เออเป็นนิกโป๊ปเนาะ
<laughs> ใช่ไหม นะครับ แล้วก็มีคอนซ่าฟานเดอร์เฟน
ค่ะ
อันนี้ใช่ดานโซ แมตตี้แคชเพราะว่ายิงได้ตรงกลางเป็นเดแคนไลท์โอ้โหเดแคนไลท์นี่เก่งสุดๆ
อืม
จริงนะครับลิเวอร์พูลยังติดนะครับโดมินิกสบอสไลน์นะครับ
อ่า
แล้วก็ข้างหน้าเป็นเอ็มอ๋อแมนยูมีเอบูโมอีกคนหนึ่งนะฮะ
ส่งน้องดอมเข้าประกวด
เท่ากับ 3 คนเลยนะครับเนี่ย นะครับ แล้วก็ศูนย์หน้าเป็นไซอันเฟรมิงจากเบอร์ลี่ นะครับก็ ยอดเยี่ยมครับสำหรับนักเตะ 11 คนนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่เพียงเท่านั้นครับอโมริมพอชนะ 3 เกมติดนะครับ ก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ครั้งแรกของเขา
อืม
นะครับในการชนะแบบ 3 แมตช์รวดนะครับ ก่อนหน้านี้เคยมีอดีตกุนซือเคยทำได้มูรินโญ่เคยทำได้ 8 ครั้งนะครับ เทนฮากก็เคยทำได้ 7 นะครับ โซชา 6 ฟานกาว 3 เดวิดมอยน้อยจัง 2 แล้วก็อาโมริม 1 นะครับ นั่นคือสิ่งที่ดีขึ้นของปีศาจแดง ทีนี้มาถึงเรื่องของตัวผู้เล่นครับ ต่อจากนี้คือ ของจริงในระยะหนึ่งและ ธันวาคมครับ คือสิ่งที่วัดใจครับ เพราะว่าปีศาจแดงจะเสียนักเตะที่ไปเล่นแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะครับ
อืม
แม้ว่าจะไม่มีโอนาน่าแล้วนะครับ แต่ว่า หลักๆเลยคือเอมบูโมครับ ที่จะเสียให้คาเมรูน
อืม
นะครับ อามัดและนุเซมาสราอุยนะครับ ที่จะเสียให้กับโมร็อกโก 3 ตัวนี้เลยครับ ที่จะเป็นตัวหลัก ทางกราบขวาทั้งหมดเลยนะฮะของแมนยูคือไปทั้งขวาเลย
ค่ะ อืมโอ้โหทั้งแถบ
ทั้งปีกวิงแล้วก็เซนเตอร์ตัวขวา
ทั้งแถบ
หรือว่าวิงทางขวาก็ได้นะครับ
ค่ะ
คุณก็ได้เห็นเดียโกดัลโลแน่นอนนะครับ7เกมที่ 3 คนนี้จะพลาดช่วยปีศาจแดงนะครับ ก็คืออาทิตย์ที่ 21 ธันวาคมไปเยือนวิลล่าครับ หลังจากนั้นเย่าเจอนิวคาสเซิล เจอวูฟเจอลีดเจอเบอร์ลี่ และ 2 เกมสำคัญในมกราคมครับ เจอแมนซิตี้และอาร์เซนอลครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็น 7 เกมที่แบบ นั่นคือสาเหตุที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันไม่เคยมองนักเตะแคเมรูนเลยนะไม่เอ้ยโทษไม่เคยมองนักเตะแอฟริกันเลยนะครับนะฮะ
อืมเนาะ แอฟริกัน ค่ะ
โอ้โหเนี่ยเจองานหนักแน่ๆ
เพราะว่าเนี่ยหายไปเนาะอ่ะแต่ทีนี้มีข่าว ออกแนวก็สิบหน่อยละกันเรื่องตลาดซื้อขายนะคะ
ใช่ครับ
ก็เป็น Express The Express นะสื่อชื่อดังของอังกฤษ
ครับ
ก็รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเล็งว่าจะยืมตัวน้องโจ๊บ อันนี้คุณป๊อปก็สิบไหม
ก็ซีบซีบซีบเลยครับโอ้โหดูสภาพโจ๊บเบลลิงแฮมเกมแดคคาซิเกอร์น้ำตาจะไหล
ซีบเลยเนาะ โอ้โห
สงสารอะ ไม่ได้เลยอะ
ก็ แต่เขาก็ยังอยากอยู่คือต้องการอยู่สู้ต่อนะเพราะว่าเพิ่งย้ายมาร่วมทีมเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาสำหรับโจ๊บกับดอร์ทมุนด์นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เขาก็มองว่าอันนี้นี่แหละเชื่อว่าออกแนวจับแพะชนแกะนิดนึงไม่อยากบอกว่ามโนแต่คือข่าวที่ว่าแมนยูไปเล็งดูอาจจะมองไว้อาจจะแบบเฮ้ย ให้ป๊อปขยายดีกว่าเพราะนี่ก็ไม่ใช่แฟนแมนยูไม่ได้ตามแข่งวงใน
คือจริง ข่าวกับโจ๊บอ่ะมีมาตั้งแต่ตอนยังไม่ชนะ3เกมรวด
อืมอืม
ว่าจะซื้อกองกลางแบบนี้นะครับแต่ว่า
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ โจ๊บเบลลิงแฮมเนี่ยครับกับดอร์ทมุนด์ตอนนี้แย่มากเลยดีกว่าครับวันนั้นคุยกับอนิกรบอกว่าดอร์ทมุนด์เขาพลาด
อืม
ผมถามคุณนิกร ชำนาญกุลก๊อปด่วนบอกทำไมดอร์ทมุนด์ไปให้เบอร์7โจ๊บ
อืม
เบอร์7นี่คือมันมาพร้อมความ pressure
กดดันใช่ไหมอืม
ขนาดตอนนั้นพี่เขาจู๊ดระดับไหน โอเคเบอร์มิงแฮมใช่ไหม เบอร์22และช่วงนั้นน่ะจูดข้างหน้ามีมาโก้ร้อยมีฮาแลนด์
อืม
เจ้าโจ๊บ โอ้ถ้าเรามองตั้งแต่เขาซันเดอร์แลนด์น่ะ ผิวเผินและท่าทาง DNA มันเหมือนกันเนี่ย
อืม
แล้วคนก็ไปจามบอกว่าโอ้โหผิวไหวแบบนี้นี่มันคือพี่แต่มันคือแค่
อืม
DNA พ่อแม่ แต่ sense talent หรือจะเป็น skill เนี่ย
อะไรหลายๆอย่าง
มันห่างเยอะเลยอะนะครับส่วนกามาเวงก้าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีกระแสข่าวมาช่วงหนึ่งนะครับแต่ว่ามาดริดเองก็ไม่น่าจะปล่อยยังเป็นตัวหลักอยู่
อืม
แล้วก็ราคาน่าจะแพงแล้วก็ตัวที่จะขายออกเนี่ยอันนี้งานหนักเลยนะครับคือเขาอยากไปครับทั้งคอบบี้เมนูแล้วก็โจโฉเซิร์กซีอย่างน้อยๆปล่อยผมไปยืมตัวเถอะทุกวันนี้นะแทบจะแบบคุกเข่าวันละ3รอบอะปล่อยผมไปเถอะ
อืม
เพราะว่าเขาอยากเล่นบอลโลกครับ
อืม
คอบบี้เมนูเล่นนัดละ10 นาทีอะ ไม่ได้ลงเลยนะครับและ ช่วงนี้ดันผลงานแต่ละคนดีด้วยไง
อืม
บูโน่ก็ โดนวิจารณ์แป๊บเดียวก็กลับมาอีกแล้ว
ค่ะ
บูโน่เขามักจะเป็นแบบนี้นะครับแต่เซิร์กซีนี่คือ ไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าสโมสรก็เหมือนยืนยันชัดเจนว่า จะปล่อยไปได้ยังไงในเมื่อเสียนักเตะแอฟริกันคัพออฟเนชั่นถึง3คนนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ปล่อยอดทนต่อไป
อืม อดทนต่อไป
เองไม่ได้ไปเล่นบอลโลกก็ไม่เกี่ยวกับสโมสร <laughs> นะครับ